สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับมีสาระเล็กๆน้อยๆมาฝากกันสำหรับคนที่ใช้ไฮโวลต์หรือเพิ่งซื้อมาใช้หรือว่าเป็นมือใหม่นะครับ เคยเจอหลายกรณีแล้วนะครับที่เสี่ยงมากที่จะทำให้เครื่องพังเสียหายนะครับ โดยเฉพาะคนที่ลองใหม่ๆ นั่นก็คือเวลาที่เราลองเครื่องเนี่ยนะครับ อย่างสมมุติต่อแผงต่อ AC in ด้วยต่อทุกอย่างนะครับ บางคนอยากจะลองเครื่อง อยากจะลองระบบต่ำตัดของแบตว่าทำงานไหมอยู่ดีๆเครื่องรันนะครับ เอาเบรกเกอร์แบตลงเลยเพื่อจะ test ระบบสลับไฟต่างๆ ระบบต่ำตัดแบบนี้ไม่ได้นะครับ เสี่ยงมากที่จะทำเครื่องไฮบริดเสียหายทุกรุ่นเลย ถ้าเครื่องรันอยู่ดีๆนะครับ ห้ามโดยเด็ดขาดห้ามเอาเบรกเกอร์แบตเตอรี่ลงโดยพลการ ถ้าจะเอาแบตออกหรือจะลงเบรกเกอร์แบตนะครับ ให้ปิดเครื่องเอาเบรกเกอร์ PV ออกก่อนเบรกเกอร์ AC in ออกก่อน ปิดระบบใหม่ค่อยเอาเบรกเกอร์แบตลงนะครับ ไม่งั้นอาจจะทำให้เครื่องพังได้นะครับ